ใส่พริกผงนะครับพี่น้องใส่จักหน่อยครับ ใส่หลายเผ็ดหลายใส่หน่อยเผ็ดหน่อยได้พี่น้องครับ ใส่พริกสดนะครับ ทานไว้เป็นหอมเลยพี่น้อง ข้าวคั่วกับคั่วใหม่ๆได้พี่น้องใส่มักตามมักนะครับหอมๆหอมๆนะพี่น้อง ตามมักเลยครับข้าวคั่ว ครับผงชูรสก็ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักครับ ใส่น้ำปลานะครับพี่น้อง ใส่พวกประมาณจักหน่อย จักหน่อยนะครับผมให้มันหอมนะพี่น้อง ไผบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังนะครับผมสิใส่ปลาแดกนำจักหน่อยครับ ให้มันหอม นี่ครับ เดี๋ยวบักนาวใส่ไปจัก ซีกหนึ่งนะครับ คนครับพี่น้อง ครับผมปรุงเรียบร้อยแล้วครับสุดท้ายก็ใส่หอมนะครับ มีหอม บัวหอมผักชีครับผักชีหอมนะครับใส่ลงไป คนแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ มาครับผมแซ่บๆเหมือนกันครับ